ก็อันนี้ผลิตภัณฑ์ตรวจโควิด-19 นะครับ แบบ Rapid Test นะครับ ของยี่ห้อ Humasis ก็คือ 1 กล่องเนี่ยจะบรรจุข้างในก็คือ 25 test นะครับ เวลาที่เราเปิดกล่องออกมาเนี่ย ส่วนประกอบข้างในเนี่ย ก็จะมี 1 เป็นไม้ swab หรือว่าไม้เก็บเชื้อที่เอาไว้ แหย่เข้าไปในรูจมูกนะครับ อันที่ 2 ในกล่องนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวชุดตรวจที่จะแยกซองออกมาให้เป็น1ต่อ1อยู่แล้วนะครับ เวลาใช้เราถึงจะเปิดซองออกมาเนาะ ครับ แล้วก็จะมีตัวจุกนะครับที่เอาไว้ ปิดเวลาที่เราใช้น้ำยาผสมกับตัวไม้สวอปที่เราได้น้ำสารคัดหลั่งออกมาหรือว่าน้ำมูกออกมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีส่วนประกอบ 1 2 3 4 ประมาณนี้นะครับ
งั้นใน1ชุดนะคะ ก็ประกอบด้วยไม้สวอปนะคะ sterile นะคะก็มีโควิด -19 antigen test มีน้ำยาล้างนะคะ แล้วก็มีจุกปิด นะคะ มีจุกปิดเพื่อที่จะผสม น้ำยานะคะ ก่อนที่จะหยดเข้าไปในนี้ อันนี้พอจะตรวจเนี่ยเราก็เปิดนะคะ เปิดซอง test นะคะใน test นี้ จะเห็นหลุมนะคะเราไว้หยดน้ำยาหลังจากที่เรา ผสมน้ำยากับ สารคัดหลั่งที่สวอปได้มาจาก ผู้ตรวจนะคะผู้รับการตรวจอ่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ
ขั้นตอนที่1 เปิ
ครับ ผมขออนุญาตมาใกล้ๆ
ดหน้ากาก ค่ะ
ครับ ก็เราจะใช้ตัวไม้สวอปที่ได้มาตัวนี้นะครับ เป็นไม้สวอปที่ sterile มานะครับปราศจากเชื้อนะครับ ลักษณะของไม้สวอปก็จะเป็นปลายที่ค่อนข้าง flexible ได้นะครับ แล้วก็วิธีการสวอปเข้าไปเนี่ยนะครับ ให้ผู้ที่รับการตรวจเนี่ยเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยนะครับ และเราก็แหย่เข้าไปขนานกับใบหน้านะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตั้งตัวไม้สวอปขึ้น แล้วก็แหย่ลงไปจนถึงผนังด้านในนะครับ แล้วก็หมุน ประมาณ 5 ครั้งนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะฮะ แล้วก็นำมาผสมกับตัว buffer ที่แถมมากับในชุดนี้นะฮะ ตัวนี้นะฮะ จุ่มลงไปนะครับ แล้วก็ ผสมให้มันเข้ากันนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงประมาณสัก10รอบนะครับ ก่อนที่จะดึงไม้สวอปออกเนี่ยนะครับ เราบีบตัว กระป๋องของ buffer เนี่ยนะครับ เพื่อรูดตัวสารคัดหลั่งออกมาให้อยู่ในก้นของตัว buffer นะครับ นะครับ แล้วก็ปิดจุกตัวนี้ ในจุกตัวนี้จะมีฟิลเตอร์เพื่อกรอง นะครับ